สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ระเบิดทิ้งต่อเนื่อง กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเสียหายยับเยิน และเครื่องบินรบเทพอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็ม และฟังแล้วอึ้ง ฟังบทสัมภาษณ์ของตัวประกัน นางสาว Noa Akamani ที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไป และกองทัพอิสราเอลช่วยเหลือออกมาได้ ทำไมฮามาสทำชั่วร้ายกับเธอแบบนี้ และกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีชุดใหญ่ใส่ตำแหน่งทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่อง โดยกองทัพอิสราเอลนะครับจากการสู้รบนี้ได้ส่งกองกำลังภาคพื้นดินนะครับจัดการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซานะครับที่มีกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้พบอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสรวมถึงอุโมงค์ของญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์อยู่ชานเมืองเดียอันบาลาในฉนวนกาซาตอนกลางนะครับแล้วก็ถูกทำลายโดยหน่วยวิศวกรการต่อสู้การรบยาฮาลอมของกองทัพอิสราเอลนะครับโดยตามรายงานของกองทัพอิสราเอลอุโมงค์ดังกล่าวมีความยาวประมาณห้าร้อยเมตรนะครับและกองพันที่แปดสิบสองของกองพลยานยนต์ที่เจ็ดได้ค้นพบสถานที่ดังกล่าวและต่อมาก็ถูกทำลายโดยหน่วยวิศวกรการรบยาฮาลอมซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษของกองทัพอิสราเอลนะครับ และกองกำลังป้องกันอิสราเอล ไอ ดี เอฟ ยังระบุอีกว่ากองพลที่เจ็ดได้สังหารมือปืนฮามาสหลายสิบนายและทำลายสถานที่ต่างๆมากมายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่ตะวันออกของเมืองเดียอันบาลาท่ามกลางปฏิบัติการที่ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับและทหารจากกองพลที่เจ็ดสิบเจ็ดกองพลยังค้นพบเครื่องยิงจรวดที่ติดตั้งไว้ในพื้นที่อีกด้วยตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมงานนี้กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลร่วมมือกันนะครับได้จัดการถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้งอยู่ในพื้นที่ตึกต่างๆนะครับและเมื่อค้นตึกแล้วก็ได้ค้นพบเห็นว่ามีอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับยาวตั้งห้าร้อยเมตรไม่น้อยนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะไม่ถึงกิโลเมตรห้าร้อยเมตรก็ถือว่าไกลอยู่พอสมควรนะครับไม่รู้ว่าจะขุดไปทำไมนะครับขุดไปเพื่อก่อการร้ายทำร้ายประเทศคนอื่นทำร้ายชีวิตผู้บริสุทธิ์คนอื่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับสุดท้ายก็นำมาสู่การทำลายทิ้งนะครับพี่น้องจากกองทัพอิสราเอล โดยหน่วยกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลและกองกำลังวิศวกรการรบหรือรบพิเศษของกองทัพอิสราเอลหน่วยยาฮารอมวางระเบิดทำลายโจมตีแบบนี้ไปในที่สุดนะครับพี่น้องส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถ้ายังมีอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินดังกล่าวนั้นดับสยองคาอุโมงค์แน่นอนนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวขับพาละหรือมัจจุราชในนรกอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสรวมถึงญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์เองที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับสุดท้ายก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามมากวาดล้างให้สาสมเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ได้ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องด้วยมานะครับและมีอาวุธหนักอย่างระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายอย่างต่อเนื่องนะครับในฉนวนกาซาที่ตำแหน่งที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลระบุให้กองทัพอากาศอิสราเอลก็จะถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งดังกล่าวจะทำให้เสียหายยับเยินหลายครั้งหลายคราไปในที่สุดนะครับโดยจากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายสิบแห่งทั่วฉนวนกาซานะครับที่มีฉากการสู้รบที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลทำงานได้อย่างแม่นยำนะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งส่งผลให้ตึกแข็งตึกสูงๆของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรจากตึกแข็งนะครับก็กลายเป็นเศษอิฐเศษปูนดีๆนี่เองนะครับเสียหายยับเยินราบพนาศูนย์เลยทีเดียวนะครับจากการที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเคลื่อนไหวในพื้นที่เหล่านี้ใช้ตึกอาคารพลเรือนมาเป็นฐานก่อการร้ายในการดักเล่นงานทหารอิสราเอลแบบนี้และทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลแบบนี้สุดท้ายก็นำมาสู่การชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์รวมถึงพันธมิตรของเขาเสียหายยับเยินดับเกลื่อนดับสยองคาฐานมาในที่สุดนะครับและกองทัพอิสราเอลระบุว่าการโจมตีรอบนี้สามารถปลิดชีพนายทาฮาอาบูนาดาหัวหน้าฝ่ายผลิตอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคาตึกฐานที่มั่นด้วยนะครับแต่กองทัพอิสราเอลก็ไม่ได้รายงานนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องมีแต่ภาพเหตุการณ์ที่เครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีใส่ฐานที่มั่นเขาและปลิดชีพเขาพร้อมพวกไปในที่สุดนะครับดับเกลื่อนดับสยองไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพาล่อหรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองที่อยู่ดีว่าดีมาบุกเข็นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลก่อนสุดท้ายมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ตัวประกันชาวอิสราเอลนะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาและเขาถูกกองทัพอิสราเอลช่วยเหลือได้ในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องเป็นเวลาเกือบปีที่เธอถูกจับตัวไปที่เธอนั้นชื่อนางสาวโนอา อากามานีนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่เธอได้ถูกช่วยเหลือจากทหารอิสราเอลจากเงื้อมือของนักข่าวอัลจาซีราและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับและเธอก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ให้โลกรับรู้นะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสทำอะไรกับเธอบ้างที่เธอให้สัมภาษณ์ไปได้ใจความคร่าวๆว่า มันน่าเศร้าที่ทั้งโลกเห็นแต่สิ่งที่กองทัพอิสราเอลของเราทำในสงครามที่กาซาแต่กลับไม่มีใครเห็นสิ่งที่ผู้ก่อการร้ายฮามาสทำกับพวกเราทำกับตัวประกัน พวกเขาซ่อนเราไว้ในอุโมงค์ใต้ดินในบ้านพลเรือนไม่มีใครเห็นพวกเราพวกเขากรีดมือของฉันพวกเขาทุบตีร่างกายของฉันไม่มีใครเข้ามาดูแลฉันไม่มีแม้แต่ยาจนกระทั่งฉันได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพอิสราเอล และยังมีตัวประกันอีกหลายคนที่เรายังไม่รู้ชะตากรรมและสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาที่ยังอยู่ในนั้นนางสาวโนอานะครับกล่าวที่แปลได้แก่ความคร่าวๆประมาณนี้นะครับพี่น้องที่อยู่ในการประชุม จี เจ็ด นะครับที่มีอิสราเอลเข้าร่วมด้วยนะครับและเธอก็ได้ออกมาประชุมด้วยนะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นชั่วร้ายแค่ไหนทำอะไรกับเธอบ้างนะครับพี่น้องจึงได้ออกมาประกาศให้โลกรู้นะครับว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสเป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนมนุษย์มากน้อยแค่ไหนนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลรวมถึงหน่วยอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลปูพรมถล่มกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักฮามาสชุดใหญ่นะครับในเวลากลางคืนด้วยที่ได้มีฉากการสู้รบที่มีการระเบิดอย่างรุนแรงทั่วภาคใต้ของเลบานอนนะครับที่กองทัพอากาศอิสราเอลรวมถึงหน่วยอื่นๆของกองทัพอิสราเอลนะครับที่สามารถโจมตีข้ามพรมแดนได้ได้ร่วมกันถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในตอนใต้ของเลบานอนใส่ไม่ยั้งจนทำให้มีแสงไฟลุกจ้าเลยนะครับบริเวณที่ระเบิดเจแดมหรืออาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมซัดตึมในเวลากลางคืนแบบนี้นะครับคาดว่างานนี้ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองแน่นอนนะครับโดนเต็มเต็มซะขนาดนั้นไฟลุกโชติช่วงชัชวาลซะขนาดนั้นและสูญเสียยุทโธปกรณ์จำนวนมากด้วยนะครับจากการยิงที่แม่นยำของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับที่ยิงไม่กี่ลูกก็ตาม Hezballah นั้นไม่สามารถสกัดได้แม้แต่ลูกเดียวนะครับต่างจาก Hezballah ที่ยิงจรวดมาอิสราเอลก็สามารถสกัดได้แทบหมดนะครับงานนี้ก็ทำให้กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกินดับสยองต่อเนื่องเรื่อยมาไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่าหมายทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ